สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มาเจอกับ Vicky อีกแล้วนะคะ ก็พักนี้นะคะ ก็ <laughs> นานๆเนาะจะออกมาทำคลิปสักทีเพราะว่าตอนนี้นะคะ อากาศมันยังก้ำกึ่งระหว่างฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิเนาะ มันก็ยังหนาวอยู่นะคะ วันนี้ก็อุณหภูมิ อยู่ที่ สามองศาค่ะ แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ ก็มาเดินเล่นกันค่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ เดินเล่นเลาะริมทะเลสาบแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี ซ้อม <laughs> ซ้อมแข่งฟุตบอลกันนะคะ ห้ามห้ามเข้าไปดูเพราะว่าเกี่ยวกับโคโรนานะคะ ก็นะไปส่งเด็กๆเสร็จแล้วเราก็เลยแวะมาเดินเล่นกันริมทะเลสาบค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ บรรยากาศนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่แบบว่า คนส่วนใหญ่แล้วจะชอบเอา น้องหมาค่ะ มาวิ่งเล่นกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า จะ <laughs> แฮซิกน่ารักซุปเปอร์ <laughs> บิคัสเซ่ <laughs> โซแฮซิกน่ารัก ก็เป็นโซนที่จะแบบว่าน้องหมาเวลาปกติที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าพาน้องหมาเดินเล่นจะต้องจูงเชือกเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนที่สามารถปล่อยน้องหมาให้วิ่งเล่นอิสระได้ค่ะ แต่เวลาเขาอึถ่ายก็ต้องเก็บนะคะ ห้ามทิ้งนะ ก็จะมีถังสีส้มไปสำหรับ ไว้ทิ้งขี้หมาค่ะ ก็จะเป็น เนี่ยค่ะให้ดูเลยจริงๆแบบ เพื่อนค่ะ ลมแรงมากๆอะค่ะ เดี๋ยวไปดู โอ๊บโอ๊บละ ดูนะคะแบบน้องๆเขาจะเริงร่ากันมากนะเพราะว่าไม่ต้องล่ามโซ่ วิ่งไปละ แล้วที่นี่นะคะหมาเขาจะฝึกดีนะคะเขามาเจอกันนี่เขาจะไม่กัดกันนะเขาเล่นกัน แบบเขาไม่รู้จักกันนะ ดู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 อยากให้เห็น แบบ เริงร่ากันมากๆสนุกกันใหญ่เลย อย่า <laughs> เจ้าของเรียกไม่ยอมกลับไปเจ้าตัวสีน้ำตาลไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะก็เป็นประเทศเยอรมันนะคะ เราจะมองเห็นเยอรมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ค่ะก็ บรรยากาศนะคะ ริมทะเลสาบวันหยุดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้คือแบบน้ำลมมันแรงอ่ะแล้วเมื่อเช้ามีฝนด้วยเมื่อคืนฝนตกหนักด้วย ช่วงหน้าหนาวนะคะก็จะประมาณนี้ คนก็จะออกมาเดินเล่นประมาณนี้แหละค่ะ คือที่นี่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงหมานี่คือต้องมีเวลาให้เขานะคะต้องพาเขาออกมาเดินเช้ากลางวันเย็นนะแถมเพื่อนคุณสามีนะตีสองก็ยังพาหมามาเดินอ่ะ เพราะว่าเนาะ ต้องมีเวลาให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมนะคะเพราะว่าลมแรงมากๆเลยค่ะ โอ้ my god หน้าร้อนตรงนี้นะคะคนจะมานอนอาบแดดแล้วก็เล่นน้ำกันเยอะค่ะ แล้วก็แคมปิ้ง หน้าหนาวก็ประมาณเนี้ย สวย นี่ก็จะคือโซนน้องหมาทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะที่ล้อมรั้วนี้นะคะก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะจะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะคะ ซึ่งมีสระใหญ่ๆนะคะ หน้าร้อนพวกเราก็จะมาว่ายน้ำกันตรงนี้นะคะมีที่กระโดดน้ำมีสไลเดอร์แล้วก็สามารถลงไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบได้ด้วยค่ะ มีทั้งหมด สี่สระนะคะ สระสำหรับนี่นะคะ กระโดดน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็เล่นน้ำสไลเดอร์แล้วก็สระของ baby นะคะสระ baby นะคะตื้นๆแล้วก็สามารถลงไปเล่นที่ทะเลสาบได้ด้วยค่ะ ตรงนี้คือจะโซนสระว่ายน้ำค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ สระว่ายน้ำนะคะจะเปิดเดือนพฤษภาคมค่ะเพราะว่าจะเริ่มหมดหนาวเนาะคือดอกไม้เริ่มเบ่งบาน โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะก็เอามาให้ดูกันแค่นี้แหละค่ะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ตามกลับทุกคลิปนะคะคอมเมนต์ได้ทุกคลิปเลยนะเราก็จะตามมาตามไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะตามคอมเมนต์นะคะ ช้าบ้างขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรา เราตามกลับเป็นตามลำดับเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> เชื่อดูสิ So herzig. Hallo. Kann
Ist das ein Standplatz, das W C? Ja, ja.
หมาดำ มาเลย so groß. เฮ้ยค่ะ ตัวใหญ่มากๆ ให้เทียบกับเจ้าของนะคะ